สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขายเป็นเจ้า CB 500X นะครับ ปี 2016 แต่งเต็มนะครับผม อยู่รอบๆนะครับ กุญแจ 2 ดอก book service ครบนะครับ ไมล์อยู่วิ่งอยู่ที่ 31,000นะครับ ลิฟ3ใบ ของ นี่ครับ หมู ของแต่งก็จะมีเป็นปิ๊บนะครับเนาะพร้อม rack แล้วก็จะมีกันดีดนะครับ ก็มีอะไร มี crash bar นะครับ บนล่าง มี การ์ดแฮนด์นะครับ กระจกนี่ก็เป็นของพวกคาวานะครับ จะ สปอร์ตเร็วกว่านะครับ ถ้าเป็นของ 500X เดิมๆมันจะ กลมๆ ยุ่นๆหน่อย มีชิลแต่งนะครับ มีสปอตไลท์คู่นะครับ การ์ดหม้อน้ำ H2C นะครับ แต่คู่นะครับ ยางยังเหลือเยอะนะ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน จะเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับ ก็จะมีนี่ครับ balance แฮนด์เนาะ แล้วก็เป็น ที่จับโทรศัพท์นะครับ ขาแน่นแข็งแรงนะครับผม ก็พรบนะฮะไฟบอกเกียร์นะครับ เนี่ยที่เสียบ USB เนาะ แล้วก็สวิตช์ไฟสปอตไลท์นะครับ มีไฟบอกเกียร์ด้วยนะครับ โซ่สเตอร์เพิ่งเบิกมาใหม่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนนะครับ โช้คหลังนี่เป็นสีเหลืองนะครับ โช้คหน้านะครับ โช้คนี่ได้ทำการอัปเกรดมาแล้วนะครับ เพื่อทำการรับน้ำหนักของเจ้าปิ๊บ3ใบ ผมขับขี่ดูก็ นิ่มหนึบดีนะครับ ใช้ได้เลยครับ ถ้าเป็นโช้คเดิมเนี่ยมันจะ โยนหน่อยครับ มันจะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงหน่อย แต่นี่มันจะ feel หนึบดีครับ นี่ทำจากร้านตัวนี้นะ ลองฟังเสียงนะครับเนาะ มีไฟบอกเกียร์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 31,900 กว่าโลนะครับ เกียร์ติดนะครับ มีสปอตไลท์เนาะ โอเค นะครับ เปิดไฟกัน ไฟออกครบทุกจุดนะครับ สปอตไลท์จะ2ระดับนะครับ เดี๋ยวเปิดอีกระดับหนึ่ง นี่เป็นไฟต่ำเนาะ โอเคผมคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ โอเค